แนวทางลาวสตาร์ครับผม ประจำวันที่ 7 กรกฎาคม 2568 นะครับ วันนี้ได้เด่น 8 รอง 2 ครับผมตัวเน้น 84 กับ 22 นะครับ เด่น 8 รอง 2 เน้น 84 กับ 22 รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่ครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผมแล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้นะครับอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวสตาร์ครับผม คลิปแนวทางลาวสตาร์นะครับผมประจำวันที่ 7 ครับผม กรกฎาคม 2568 นะครับ สำหรับแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น 8 ครับผม เด่น 8 รองเป็น 2 นะครับ เด่น 8 รอง 2 ครับผม เด่น 3 ตัวครับผม เด่น3ตัววันนี้ได้284ครับผม ส่วนรอง3ตัววันนี้นะครับผม022ครับ ต่อไปก็จะเป็น2ตัวเด่นนะครับผม2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันครับผม เราก็จะเอา284ครับผม3ตัวเด่นนะครับแล้วก็022ครับผม3ตัวรองครับผม มาตัดนะครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น8ครับผมเด่น8เด่น3ตัว284นะครับผม ก็จะตัด2ตัวเด่นได้82ครับผม84ครับ82เราก็จะแปลงเป็น88ด้วยนะครับผม รอง2ครับผมรอง2รอง3ตัว022นะครับผม ก็จะตัด2ตัวรองได้20ครับผม22นะครับ แล้วก็ยกมาจากชุดเด่นครับผม24ครับผม ตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้ชุดเด่นตัดเสร็จหมดแล้วก็จะไม่เหลือตัวกันนะครับผมชุดเด่นตัดเสร็จหมดแล้วก็จะไม่เหลือตัวกันนะครับผมก็จะเหลือแค่ตัวกันจากชุดรองตัวแปลงของชุดรองครับผม ชุดรองมี20นะครับผมตัวกันก็จะแปลงเป็น00ด้วยครับแล้วก็ชุดรองมี24ครับผมก็จะแปลงเป็น44ด้วยครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับวันนี้ครับ แนวทางลาวสตาร์ครับผม ประจำวันที่ 7 กรกฎาคม 2568 นะครับ วันนี้ได้เด่น 8 รอง 2 ครับผม เด่น 3 ตัว 2 8 4 รอง 3 ตัว 0 2 2 ครับผม เด่น 8 รอง 2 นะครับ เด่น 3 ตัว 2 8 4 รอง 3 ตัว 0 2 2 ครับผม เด่น2ตัวครับผม82 84 88รอง2ตัว20 22 24ตัวกันเป็น00กับ44ครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่น2ตัวครับ82 84 88รอง2ตัว20 22 24ตัวกันเป็น00กับ44ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่น8รอง2นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่น8รอง2ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่84ครับผม84กับ22นะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่84กับ22ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ